เห็นว่าทันป่ะ
ทัน
ไป
ดิ่งเลยเว้ย อันนี้แน่นอนเลย
สองดิ่งเลย
ไปแล้วเจ้าจะอวย
เฮ้ยเสร็จ
ขึ้นไปแล้วเจ้าจะอวย
โอ้งามมาตรงนี้
สิหัก
ไปลาไป
300ขึ้นเด้อ300ขึ้นเด้อ
หนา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 หน้าไว้ทางนี้
บอกเขาเล่น300
เขาเล่น
ไปร้อยเดียว
อันนี้หางก็ขาด ว่า
โอ้
ว่าบั้งไฟหางขาดมันขึ้นได้เหมือนว่า
ยังไม่หยุดเลยอะ
เห็นนะเห็นด้วย
เห็นดิ
มาแต่แห้งไรคน
ยังเออหมดแล้ว
แล้วว่ากันว่าขึ้นมาสี่กันในบ้างแน่
กว่าจะลง
เขาได้เขาบ่มัก
หูอื้อหมดเลยป่ะกู
มันไม่เหมือนบั้งไฟล้านนะบั้งไฟล้านโอ้โหควัน ก็ใช้กาบกล้วยไง กาบกล้วยเราห่อไม้แล้วก็มัด กาบกล้วยมันลื่น กาบกล้วยไหม้ไปเลย
หมดแล้ว
การล่ะ